กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ครับใกล้เข้ามาแล้ว
รัฐบาล
รัฐบาลไทยนะครับปู ให้แตกตรงๆนะปูเนาะ ให้ได้โชคใส่ต้นปีพี่น้อง นะครับ ให้ปูย่ำให้ปูเน้นให้คักๆพี่น้อง เอาให้ยูคิงนิ่งเลยปูงวดเนี่ย <laughs> เอาท่านผู้ชม วิ่งลูด9นะครับปูก็ให้ตั้งแต่ตองวดพี่น้อง
เก้าตัวเดียวนี่แหละ
9ตัวเดียว
เก้านี่ อาจจะมาหลักหน่วยนะ
9มาหลักหน่วย19 99 79
เนี่ยยังคือเก่าอยู่เลยยังสูตรเก่า
49 ครับปู
ว่าหันเนี่ย7 5 7 12 7เป็น8 14 8มันพัดไปหลักสิบซะ
ครับ
อันนี้คือกัน12 4เป็น48อาจจะไปหลักสิบได้บน4นี่
ครับ จังไหนคือว่า12 4ปู
ฮะ
จังไหนคือได้12 4
อ้าว12ไปคูณหลักหน่วยบนเนาะ
12คูณหลักหน่วยบน12 4เป็น48
12 7เป็น 84 มันก็ 8 9 นี่
งวดก่อน 12 7 เป็น 84 8ไปล่าง
มันนี่ก็12 4มัน
เป็น48
48ไปตัวหนึ่ง
ปูสุดคูณนะพี่น้อง 479 679ชุด3ตัว
สามตัวมีเท่านี้
ครับปู
ฝันว่าเขาลักเอารถนั่นทะเบียนรถมันก็21ทะเบียนรถนั่นบสบสเด้อบส
ครับ
921ระวังวันเขาลักเอารถ
ฝันว่าถูกฝันว่าเขาลักเอารถไปส้นบ่ปัว
ระวัง
พังหมดบ่รถน่ะ
ฮะ
เขาเอาไปส้นพังหมดบ่
มันส้นต้นไม้ต้นอะไรก็คือว่าให้ฟังว่า
ครับ
ฟังแล้ว
ครับปัว
เขามาลักเอาหมู่เดียวกันนั่นมาลักเอารถกันมาให้อย่างใดก็ว่าหมู่เดียวกันเอาไปไม่ขี่ตามต้นไม้หมดไอ้เพื่อน
ครับ <laughs> แต่ว่าเขาก็ซ่อมไม่ขึ้นอยุ่นบ่
ซ้อมให้อยู่
ในความฝันเด้อพี่น้องเด้อปูว่าก็ซ่อมให้ขึ้นคือเก่าแต่งให้อย่างดีว่าซั่น ล่างวิ่ง5โอ้เน้นสีให้คักแต่ท่านผู้ชม เน้นสีให้คักเลย35 53
เท่านี้ล่ะออกบ่หลายตัวดอก
เม็ดเดียว
เรียกล่างมันออกคู่เดียวเท่านั้นล่ะบ่ออกหลาย
ท่านผู้ชม
เอาตัวเดียวถือก็ถือผิดก็ผิดมีคู่เดียวนี่
เอาตัวเดียว นะปู นะครับแต่ว่าปูก็มีจับไปให้หลายคู่อยู่พี่น้องแต่ว่านี่โค้งสุดท้ายนะครับเนาะปูตัดให้เหลือคู่เดียวล่าง นะครับเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้มากกับปูก็จับให้หลายคู่อยู่สาม
คันที่ให้กันก็คือกันไว้ก็คือบ่หลายตัวกัน
ครับ ครับ
15 51นี่ตัวกันมัน
ตัวกัน เอา นะท่านผู้ชม ครับ ปู่578โค้งสุดท้ายท่านผู้ชม สรุปให้ครับยังเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะมีแต่ตัดให้หน่อยลงแค่นั้น นะครับบนวิ่ง9นะครับผมปูย่ำทะเบียนรถปูได้พี่น้องเด้อปูฝันมาหมู่เดียวกันนี่แหละมาลักรถมายืมรถขอยืมรถนะครับแล้วก็ลักไปเลยนะครับแล้วก็ไปส้นพัง นะครับไปส้นพังเมิดปูว่าแต่ว่าก็เอาไปซ่อมให้ไปแต่งให้ดีคือเก่า ทะเบียนรถ921เห็นไหมครับปูก็จับให้19 99 79 49 9มาหลักหน่วยบ่ปู
เก้าคันมันมาไปอยู่หลักหน่วยพุ่นล่ะเพราะมันหายากอยู่ที่มาหลักสิบ
ครับผม
ไปคือไปหลักหน่วยแต่ว่าก็อย่าประมาทแต่กลับเอาก็บ่หลายหางเด้อล่ะ
ครับ ครับปู
1 2 3ตัว
สามหาง19 79 49ปูเน้นสามหางกลับตัวด้วยนะท่านผู้ชมเด้อ3ตัว479 679ล่างนี่มั่นใจคักหาตัวเดียว
หาตัวเดียวคือเก่า
5ตัวเดียวโอ้ นะครับ
ขันมาสามติดสามคือ3 5แล้ว
มาคือ3หากันคือ1หาหา1 เท่านั้น
ตัวเด่นมันก็คือตัวนี้ล่ะนี่
ครับ3หาพี่น้องงามงาม1หากะหาไว้รถพี่น้องโตกัน
เพราะสามมาคือหลักสิบ
ปู1หานี่ก็ไม่แห้งนี่ครับ1หา
มาคือกันมาได้คือกัน
ครับผม ดับล่างดับตัวใดกับปูดับล่าง
ล่างมันก็เอาหนึ่งลบหลักหน่วยเด้มันดับ
ดับ8นะครับผม98เอา9ลบ1เหลือ8นะครับดับล่างดับ8สูตรนี่ก็สูตรพอเส้นท่องนะครับเพิ่นก็ได้มาสูตรนี้ให้กัน นะครับคิดง่ายๆแล้วก็ เอาหลักสิบ
ล่างมันก็ดับเจ็ดนั่นแหละเป็นมันก็ไปบน
หลักสิบ หลักสิบหลักหน่วยบวกกันก็ได้ครับ8 9เอา 8ครับ
ถ้าเจ็ดมาบนคือหลักสิบ
ถ้า7ไปบนคือหลักสิบ ขันน้ำมนต์มาไปปัวขันน้ำมนต์น่ะ
เพิ่นบ่เฮ็ดมันเนี่ย
เพิ่นบ่เฮ็ดท่านผู้ชมเด้อแจ้งข่าว FC ขันน้ำมนต์งวดนี้นะครับเพิ่นบ่ได้ทำนะครับเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้
อาจารย์เพิ่นบ่เฮ็ดแล้ว
อาจารย์เพิ่นบ่ทำแล้วขันน้ำมนต์ นะครับผม เอาเลขคำนวณปูนี่ล่ะไปแม่นแล้ว แม่นแล้วนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ
หันบ่หนีสูตรก็มา เลขคำนวณนั่นล่ะเก่าน่ะ
ครับผม
ศักราชใหม่ก็ฟังเบิ่งแล้วกันมันจะมาตามสูตรเก่าวะ
มาแล้วปู
งวดแรก
นี่
งวดแรกของปี
ครับผม ได้เฮ่เลยที่ปูนี่19กับ79เนี่ย
เออ
ไอ FC เพิ่นได้เฮ่ใส่ต้นปีปูว่า ศักราชแรกของปี นะครับย้ำเลขฝันเด้อพี่น้องเด้อปูว่าฝันคักนะครับ ฝันว่าหมูกันเซี่ยวกัน ปูว่ามาขโมยรถ มายืมรถนี่แหละขโมยไปเลยปูว่า แต่ก็ไปส้นพังพี่น้องส้นต้นไม้ปูว่าพังเมิดรถทะเบียนรถปูนี่แหละครับผม
มันออกดูคือยังตัวเลขทะเบียนรถ
ฝันเห็นย่ำใดออกย่ำนั้นเนาะปูเนาะ
เหรอ9119งวดนั้นกับ ฝันมาเขามาลักเอารถ
ครับ
ขี่ออกจากวัดต่อหน้าต่อตา
ครับผม
เลขออก91ล่าง
เออ
<laughs> ยันว่า
ครับ เอา
ฝันก็คือฝันบ่ได้อุปโลกขึ้นมา
ครับ ฝันอีหลีฝัน
อยู่ในเพจเขาส่งไม่เวิง
เอาปู ละผู้ที่เพิ่นมาเขียนเลขใส่มือให้ไหม
ฮะ
56ไหม
56นั่น
ที่ไม่เขียนให้ 5แล้วก็เขียนให้6ที่ว่าฝันเห็นผู้ชายยางมาจากศาลาไหมปู
มันก็ นั่นล่ะก็ให้กันไว้ล่างนั่นล่ะ
ครับ
กันล่างไว้ถ้าเลขฝันเลขฝัน
นี่ปูเขียนใส่นี่
กันไว้ตัวนี้ตัวก็มาเขียนใส่มือให้น่ะเขียน56นี่
ครับ
นี่
ฝันที่แรกเขียนเลข5พี่น้อง
เออ
มาฝันอีกคืนหนึ่งเขียนเลข6 เนาะปู
มาเขียนเลข6 ใส่มือให้
ท่านผู้ชม นะครับนี่คือเลขฝันในพี่น้องเด้อ56นะครับปูฝันมาเห็นผู้ชายเดินออกมาจากศาลา ฝันขึ้นแรกเขียนเลข5ใส่มือ ปู จะบ่เป็นหาหาบ่ปู <laughs>
เนี่ยมันก็คันมันสิเฮ็ดคนก็เปลี่ยนได้คือกันนะ
เนาะปูเนาะ
<laughs> เออมันสิเบิดเฮ็ดคน
คือซีซีน่ะ ท่านผู้ชมนี่ครับ มาฝันอีกคืนหนึ่งไม่เขียนเลข6ใส่มือพี่น้อง ปูว่า
ที่บอกมันคนบ่ขึ้นเนาะ
เนาะปู57ไม่ได้พี่น้อง7ดับล่าง58ก็ไม่ได้8ดับล่าง นะครับ8กับ7 ดับล่าง
ถ้า FC ไปแล้ววิ่งขอวิ่งวิ่ง5ล่าง9บน
ครับ
มันซื้อบ่ได้เด้ <coughs> เขาอ่านไปแล้ว
ครับ ให้วิ่ง9บน
เออ
วิ่ง5ล่าง
ลั
เพราะว่านี่เขากันหมดแล้วพี่น้อง
กเก่าว่าเอาแล้ว
ลักเก้า ลอตเตอรี่ยังบ่มีนะปูลักเก้าตั้งแต่90ฮอด 99
บ่มีฮะ แต่เก่าส่วนหัวเก่าเก่า
บ่มี มือว่านปู ไปได้ลอตเตอรี่อยู่90ชุด5ใบ
อ๋อ
เห็นผมก็เลยเอาเลย เห็นไว้หลายมือแล้วพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้สิยังอยู่หรอกลอตเตอรี่แต่ว่าทั่วไปอยู่ตลาดทางที่ลาบ่มีแล้ว
ย่างครับย่าง บ่มีแล้วเนาะปู ตัวนี้หาหนึ่งก็หาเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าก็ได้ไว้อยู่ลอตเตอรี่ มื้อวาน ไปเบิ่งแผงที่ไปเบิ่งประจำพี่น้องอยู่ซองดาว นะครับ เห็น90เห็นไว้หลายมือแล้วพี่น้องมันเป็นชุด5ใบบ่ได้เอา พันไปมื้อวานพันพ้อ เอ้า ขาดมันจะเป็นของกับของบ่สนอก คืออยู่อยู่ก็เลยเอานะครับ เพื่อได้โชค 90 มาได้บ่ปู่
ฮะ
90 นี่มาได้บ่ บ่ได้บ่ เออปู่
คัน 0 ไป 90 นั้นไปบ่ได้เลย
ไปบ่ได้ บ่าวเฒ่าว่า
บางหัน 4 กับ 5
ครับ
คันได้ไปซื้อ 54 45 ก็บ่ถืก
บ่ถืก
เออ แอมอยู่คนละหลักเนี่ย
คือ 9 กับ 0 กับบ่มานำกัน
เออ
เอา ท่านผู้ชม แต่ว่าอาจมา
เฮ็ดให้เบิ่งมันมาเลขตัวเดียว ตัวเดียว ตัวเดียวมันมีงวดบางหัน
ครับ
4 กับ 5
ครับ
ได้ 4 กับ 5 มันมาทั้งสองตัว แต่ว่าคันไปซื้อ 45 54 มันบ่ถืก
ครับ
มันอยู่ 5 อยู่หลักร้อย
แต่ว่าเลขวิ่งปู่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้ว บน 5 ตัวเดียว 5 มาหลักร้อย ล่าง 8 8 มา 89 นะครับ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ ท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายนะครับ ปู่ 578 นะครับ รัฐบาลไทย 17 มกราคม 2567 ครับ วิ่งบนวิ่ง 9 19 99 79 49 เน้น 19 79 49 3 คู่ครับ 3 ตัว 479 679 นะครับ ครับ ตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ล่างวิ่ง 5 ตัวเดียว 3553 ตัวเด่น เน้น 35 นะครับ กัน 1551 เลขฝันคือ 56 ท่านผู้ชมนะครับ ปู่ฝันทะเบียนรถนะครับ ฝันว่าหมู่เดียวกันเสี่ยวกัน มาขโมยรถไปชนพี่น้อง ทะเบียนรถ 921 นะครับ แคปหน้าจอ กราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้า
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ